สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกครับผม ครับวันนี้พามาดูเจ้าอีแตนสุดหล่อครับ วันนี้ก็จะขายเหมือนกันนะครับนี่ครับ นะครับ นี่ก็นี่ครับ ได้ชาร์จ ใส่ไปให้แบบนี้เลยนะครับ ท่อก็ทำแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่น้องนะครับ เบรกติดดีครับผม เนี่ยครับ นี่ก็พวงมาลัยนี่ก็อาจจะมีน้ำมันซึมมาจาก ตัวเครื่องครับผม อาจจะน้ำมันโซล่าอันนี้ นี่ครับ คันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ นะครับ สนใจสอบถามมาได้ครับผมคันนี้ ยางสวยสี่เส้นครับผม นะครับ นี่ยางสวยสี่เส้นเลยนะครับ คันนี้ก็จะเปิดราคาอยู่ที่ 49,000 บาท โอ้ 48,000 บาทนะครับ นะครับคันนี้ หลังคาก็ไปให้อย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่ ได้ทำสีครับไปอย่างนี้เลย สวยๆนะครับ <coughs> ถ้าท่านใดพร้อมจบก็ มาดูรถก่อนได้ครับผม ยังไม่ได้ล้างครับผมสีสันก็เดิมๆมาอย่างนี้แหละนะครับ ไม่ได้ล้าง คันซีสวยครับแต่ไม่ได้ล้างครับผม นะครับ ย้ำว่าคันซีไม่ผุนะครับ สวย แต่รถใช้งานยังไม่ถึง ปีครับผมรถเพิ่งทำเสร็จนะครับแล้วก็จอดไว้ นะครับปลายท่อก็จะประมาณนี้เลยนะ ขวัญใจสายเบรกครับผมนะครับยางสวยๆแล้วครับยางบรรทุก นะครับ เปิดอยู่ที่ 48,000 บาทครับผม นี่ครับ 48,000 บาท ใครที่ได้ไปคุ้มเลยครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะนี่ ครับ ยางสวยครับผม นะครับมี บังโคลนไปด้วยครับอย่างนี้เลย กันฝุ่น นะ วันท้ายครับ ท้ายสวยนะครับ ไปอย่างนี้เลยครับนี่ครับเหล็กนี่ก็หนาๆเลยนะ หนาๆนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง คันซีสวยตลอดแนวครับผมนะครับ นี่ก็อาจจะมีสนิมหน่อยไม่เป็นไรครับผมค่อยเอาไป กลิ้งสีใหม่ นะครับขายเฉพาะไอ ตัวรถนะครับไม่รวมเครื่องครับ กระจกก็จะประมาณนี้เลยนะหรือใครไม่เอากระจกเล็กก็ได้ครับผม ให้ไปแต่กระจกมองข้างครับผม มีสนิมก็ไม่เป็นไรครับผมค่อยเอาไปทำสีใหม่ ครับท่านใดสนใจก็ สอบถามมาได้ครับผมเปิดอยู่ที่ 48,000 บาท ราคาก็ จับต้องได้ครับผมนะครับ สวยงาม นี่ก็ คันซีก็สวยประมาณนี้เลยนะอาจจะมีสนิมหน่อยไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเก็บสีให้ครับผม ถ้าท่านใดพร้อมจบนะครับ เก็บสีดำให้ หรือไม่เอาไปเก็บเองก็ได้ครับผมเดี๋ยวจะลดให้ครับ เอาไปเก็บสี นะ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับอีแตนคันนี้ครับ อีแตนราคาประหยัดครับผมถ้าใคร สนใจก็โทรมาได้ครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าคลิปครับผม นะครับ ประมาณนี้เลยนะพี่น้องครับ ราคาประหยัดครับคันนี้ นะครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยครับผมจะให้ชมเกียร์ก่อนครับ พวงมาลัยก็แน่นๆเลยนะ ครับ เกียร์ แน่นเปี้ยแน่นเปี้ยครับผม ประมาณนี้เลยครับ ท่านใดพร้อมจบก็มาได้ครับผม ราคา 48,000 บาท สำหรับคลิปนี้ก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกเลยครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม